สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ ตอนนี้ยืนงงในดงรถพัง <laughs> วันนี้นะครับ เทปนี้มีคำถามจากทางบ้านมาเยอะมาก เนื่องจากว่าทุกคนถามผมนะครับทำไมไม่เอา E46 สวยๆ มาขายอีก บอกเลยครับทำแล้วเจ็บตัวครับแพงซ่อมโคตรแพงเลย วันนี้เราเลยรวมนะครับหลาย ๆ เทปที่เราซ่อม BMW E46 ปัญหาประจำรุ่นของคนอยากใช้ E46 นะครับ ลองดูเลยว่าซื้อรถมาแต่ละคันเจออะไรบ้าง ทั้งเครื่องยนต์ภายในภายนอกนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งเกียร์บอกเลยนะ ซื้อรถยุโรปตอนนี้นะครับ อย่าซื้อถูก ซื้อเอาสภาพดีๆ ไม่งั้นซ่อมหนัก อันนี้ทำเป็นวิทยาทานเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะซ่อมหรือมีคำถามเนี่ย ก็ทักเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่ 099-096-661 ซื้อรถมือสองมาอย่างคันแรกนะ ซื้อมือสองมาเชื่อผมไหมขับมาจัดการสตาร์ททั้งน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ เชื่อผมมันจะได้ไม่หนักนะครับ ไปดูรายละเอียดกันหรือสนใจจะซ่อมรถ add ไลน์มาได้เลยที่ @knowname นะครับ ทักเข้ามาได้เลย
BMW E46 นะครับ คันนี้รถลูกค้าเข้าซ่อม service ใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้าที่ซื้อเพิ่งซื้อรถมือสองมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ step ซ่อมนะฮะรถมือสองที่ซื้อเข้ามานะครับ เราจะต้อง service อะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับคันนี้นะฮะที่เราเจอนะครับ มีจุดคราบน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ เป็นยางฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็พวกชุดท่อ power นะฮะน้ำมันรั่วทั้งหมดนะครับ เป็นท่อ power อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของที่ต้อง service มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อ คอยดีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นประเก็น ท่อรั่วไม่ดีนะครับ แล้วก็ชุด PC valve นะครับ จะเป็นชุดกระปุกตรงนี้นะฮะท่อหายใจทั้งหมดนะครับ จะมีท่อประมาณ 5 เส้นนะครับ กรอบแตกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีกรองอากาศนะครับ สภาพถือว่าแย่มากเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นยางฝาครอบวาล์วนะครับ อันเก่านะฮะ ซึ่งเสื่อมสภาพแล้วนะครับทำให้น้ำมันรั่วซึมนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นของทั้งหมดนะฮะที่เราจัดการสั่งมานะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ power นะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ เราจัดการย้ำให้ใหม่นะ อันที่เป็นท่อกระปุก power นะครับ เข้าออยนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น ท่อ แรงดันน้ำมันเข้าวาล์วโนนนะ จัดการเปลี่ยนย้ำสายท่อให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นของ service ทั่วไปนะที่เราจัดการเบิกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุด PC valve นะ ชุดกระปุก PC valve นะครับ บวกท่อทั้งหมดนะฮะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ยางฝาครอบวาล์วนะครับ ชุดน็อต รองฝาวาล์วแล้วก็ตัวนี้เป็น O-ring นะฮะ O-ring ฝากระปุก power นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น O-ring ฝาปิดปั๊มติ๊กด้านหลังนะครับ แล้วก็มีกรองอากาศกรองแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยางท่อร่วมไอดีนะครับ อันนี้เป็นฝาปิดกระปุก ไอ้ฝาปิดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ service ให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ
เนี่ย EC6 นะครับเนี่ยปัญหาที่ผมอยากจะแนะนำนะคนที่ใช้นะอย่างแรกนะคุณก้มดูน้ำมันนะเนี่ยคือน้ำมันเครื่องอันนี้คือแผงใต้เครื่องนะครับ คือถ้ามันรั่วแบบนี้เนี่ยถ้ามันเลอะเยอะเยอะแบบนี้เนี่ยมันต้องรั่วไปข้างล่างนะครับเนี่ยคุณดูน้ำมันนะสีน้ำมันนะครับอันนี้มันมีหลายสีนะอันนี้จะมีทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ คุณดูเนี่ย รั่วเยอะมาก แล้วรั่วลงไปข้างล่างนะครับ ดีนะมันไม่พังนะ EC6 เรานะครับพอช่างเข้ามาตรวจเช็คเราเจออะไรบ้างครับพี่
ก็มีชุดยางฝาครอบวาล์วที่มันรั่วนะครับ อันนี้นะครับดูสิ
ยุทธยาของฝาครอบวาล์วเนี่ยโหสภาพเสื่อมสภาพหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ หมดละแข็งแล้วครับแข็งแล้วก็มี PC วาล์วตัวนี้ครับใต้ท่อรั่วไม่ดีตัวนี้น้ำมันรั่วซึมครับอันนี้
ที่มันรั่วบ่อยๆมากเลยตัวนี้ผมเจอบ่อยมากนะ
ใช่ แล้วก็มี
แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีเนี่ยฮะ ชุดO-ring ท่อรั่วไม่ดีนะครับ มันแข็ง มีผลครับถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแล้วเนี่ยอากาศอาจจะรั่วซึมแล้วทำให้เครื่องยนต์เดินไม่เรียบครับ อันนี้จะมีผลตรงนั้นฮะ
คืออาการที่เขาเข้ามาเป็นอาการอะไรนะครับ
เช็ครั่วซึมครับผม
น้ำมันเครื่องรั่วแล้วก็ซึมเขาขับไม่ค่อยออกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็เดี๋ยวเขาเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วยนะครับอันนี้เป็นปัญหาประจำรุ่นของ BMW E46 เลยนะวิธีการเราก็ต้องรื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดให้
ต้องล้างทั้งสองด้าน
อันนี้เราล้างลิ้นปีกนะครับนี่ดำมากนะนี่เขาล้างต้องล้างทั้งสองด้านนะครับตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะ
แล้วก็ล้างมอเตอร์เดินเบาด้วย
เดี๋ยวล้างมอเตอร์เดินเบาด้วยนะครับ ช่างต้องค่อยๆจัดการเคลียร์ทีละชิ้นนะ เห็นท่อ PC valve อันเดิม ที่รั่วนะครับ รั่วประจำอยู่แล้ว แผงข้างใต้นะครับที่หักนะ ตอนนี้ช่างกำลังรื้อมาแกะนะครับแล้วเขามีแผงอีกอันนึงนะตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจัดการลองซ่อมแล้วโมดูนะครับ EC6 นะครับจากที่ ปิดมันรั่วไอ้มันตกเนาะมันหักนะตอนนี้ช่างจัดการซ่อมนะครับให้หมดแล้วโดยใช้อะไหล่ที่มีนะครับจัดการซ่อมไปเลยนะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องอะไหล่เก่านะครับมันกรอบแตกต้องใช้ซ่อมนะครับเพื่อให้ใช้อยู่งานได้นะอันนี้คือซากกรเดิมนะครับที่เสียนะ ส่วนใหญ่บูทมันไปหมดแล้วนะครับทั้งบูททั้งสลิง
ยกขึ้นมา
แล้วก็จัดการเปลี่ยน
นะ เราทำให้มันฟิตละไอ้นะ
คันยก
ที่มันนิ่งก็แง่งแง่งเราทำฟิตหมดละ ตีตอกเรียบร้อย
คันยกมันจะชอบตกลงมานะครับ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
กดลงไปเลยดิแรงๆปล่อยลงไปหน่อย
ปิดลงไปเลยพี่
นั่นเห็นไหมไอ้เหี้ยนี่เอาไปทิ้ง
รางกระจกนะครับตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนเนาะนี่รางกระจกเก่ามันเสียที่อะไรพี่ สลิง
บูทแตกสลิง ขาด
สลิงตรงนี้ขาดใช่ไหม
เนี่ยปอกนี้ก็แตกหมดแล้ว
มันตามอายุเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว
สลิง
อันนี้เป็นของใหม่เนาะซึ่งอันนี้คือเป็นของบิวมาแล้วถูกไหมพี่
ครับผม
อ๋อคือซ่อมทนกว่าเดิมไหม
ทนกว่าเดิมครับ
ทนกว่าเดิมใช่ไหมพี่เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรบ้างอะ
ก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ
เปลี่ยนทั้งชุดหมดเลยเนาะอันนี้เป็นชุดรีวิวนะครับรีวิวใหม่ข้างในมาใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้เป็น
ตัวเปิดข้างหน้าเนาะ
ใช่ครับ
มันเสียที่อะไรพี่
ส่วนมากขามันจะเสียก่อนครับ
อ๋อขาจะเสียก่อน ให้เปิดให้ดูขาตรงไหนเสียครับ
ขาพลาสติกตัวนี้
อ๋อ นี่จัดการซ่อม
นี่ครับ
อ๋อต้องมาจัดการซ่อมมาใหม่ก่อนเนาะ
ครับเรามีรถเข้ามา service ใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาถ่าย service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตามระยะนะฮะ เราทำการขึ้นลิฟต์ดูนะครับเปิดแผ่นใต้ท้อง E46 นะฮะ เราดูใต้ท้องนะครับ เราเจอจุด น้ำรั่วนะครับ จุดนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นใต้หม้อน้ำนะครับ จะเป็น เหมือนท่อเนี่ยครับ ตรงแผงกีตาร์เนี่ยใต้แผงกีตาร์ลงมาจะมีข้อต่อตรงเนี้ย น้ำซึมตรงตามตะเข็บนะ เดี๋ยวยังไงเราเช็คให้อีกทีนะครับว่ามันรั่วยังไงนะครับ เดี๋ยวครับให้ดูคราบน้ำนะใต้แผ่น น้ำเต็มเลย coolant ออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็เบื้องต้นนะฮะดูนะครับ มีคราบน้ำมันนะฮะเนี่ยครับ ซึมๆเนี่ยพวกตรง หลังเครื่องนะครับเนี่ย ถือว่าออกมาเยอะนะครับท้ายเครื่องนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเป็นอ่างหรือว่าซีลข้อเหวี่ยงหลังของเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยครับพวกน้ำมันเนี่ยอาบมา เดี๋ยวเราเช็คเบื้องต้นให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ครับเราก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับ ให้ดูสีน้ำมันเครื่องของลูกค้านะครับ ถือว่าดำดำเลยนะฮะ เนี่ยครับ
นี้นะครับปัญหาจากลูกค้าที่เจอนะออยนะครับตัวนี้เป็นออย
ออยเกียร์
เกียร์ซึ่งตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันผุอยู่ตอนนี้คือเนี่ยซีลตรงนี้มันดึงได้ไม่ครบนะครับเดี๋ยว แนะนำให้เปลี่ยนถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเราต้องทำการทากาวก่อนนะครับเนี่ยพวกนี้มันผุหมดแล้วนะ
ใส่น้ำยา coolant มาไม่ตรงของ BM นะฮะเป็นน้ำมันเขียวนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นของรถญี่ปุ่นทั่วไปนะฮะพวกน้ำมันเขียวเนี่ยของ BM ต้องออกฟ้านะครับออกฟ้านิดๆนะครับ เดี๋ยวทำการ service นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่าย น้ำยา coolant ให้เต็มระบบเป็นของ BM นะครับ เราก็กำลังไล่ประกอบพวก ยาง O-ring ท่อไอดีนะครับแล้วก็ PC วาล์วเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่ออากาศต่างๆนะฮะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะฮะตอนนี้ช่างเรากำลังไล่ประกอบนะครับก็คือเราเปลี่ยน สายคันเร่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับสายใหม่นะครับ แล้วก็ท่อ อากาศอีกท่อหนึ่งนะครับเราจัดการเบิกของใหม่ให้นะครับ ส่วนฝาครอบวาล์วประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนคอยนะฮะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเทียนเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดของเหลวนะครับคันนี้ EC6 นะฮะเรามีจัดการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันน้ำยา coolant นะครับหม้อน้ำนะฮะ เดี๋ยวมีการไล่ระบบน้ำแล้วก็เติม coolant ให้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมัน flushing เครื่องยนต์นะฮะเนื่องจากว่ารถคันนี้คือภายในเครื่องยนต์มันดำมากนะครับเดี๋ยวเรา flushing เครื่องยนต์หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องนะฮะ ช่างเรากำลังทำการประกอบใส่ชุด ท่อไอดีนะครับ แล้วก็จะดูพวกปลั๊กต่างๆนะฮะไล่เก็บปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ พวกท่อลมท่ออากาศต่างๆนะฮะ ตอนใส่ต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ระวังพวกท่อนะฮะ โอเคครับช่างเราทำการ flushing เครื่องยนต์หนึ่งรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสีน้ำมันกันนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมัน flushing ออกนะฮะ เรามาดูคราบเห็นไหมครับ โอ้ ดำมากเลยนะครับอันนี้คือหนึ่งรอบนะฮะน้ำมันยังถือว่าดำยังดำเลยนะครับ ดำเหมือนน้ำมันดีเซลเลยฮะ อันนี้เราแนะนำเดี๋ยวเราต้อง flushing อีกหนึ่งรอบดีกว่าครับเพื่อให้เครื่องยนต์ข้างในมันสะอาดมากกว่านี้นะครับอันนี้ถือว่ายังไม่สะอาดนะครับ ยังดำอยู่นะครับเราได้ทำการถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาดูแล้วนะครับ ตรวจสอบพบเจอนะครับเป็นน้ำมันเกียร์นะฮะ EC6 นะครับเครื่อง N52 นะฮะ เดิมอยู่กับตัวรถลูกค้ามานะครับใส่น้ำมันเกียร์ผิดชนิดมานะฮะ ไปใส่น้ำมันเกียร์สีแดงดูสีได้เลยนะครับ สีแดงนะครับ ถ้าตรงรุ่นจริงๆต้องเป็นน้ำมันออกสีเหลืองใสนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนน้ำมันตรงเบอร์ให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันตรงเบอร์ให้นะครับ น้ำมันตรงเบอร์เขาจะเป็นออกเหลืองๆนะฮะสีใสๆนะครับเหลืองๆใสๆเรากำลังทำการ flushing น้ำมันนะครับก็คือเนื่องจากว่าคันนี้นะครับเติมน้ำมันเกียร์ผิด ประเภทมานะฮะก็คือไปเติมน้ำมันสีแดงมานะครับเรากำลังทำการ flush น้ำมันใหม่สีเหลืองเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เพื่อดัน ให้เครื่องมัน run เกียร์มัน run ดันน้ำมันเก่าสีแดงออกมานะครับ
ได้เห็นรายละเอียดนะครับ การซ่อมรถ BMW E46 นะครับบอกนะ คือรถยุโรปเก่าอ่ะมันซ่อมจุกจิก แต่ถ้าคุณซ่อมถึงอ่ะมันอาจจะอยู่คุณได้นานระดับหนึ่งรถถูกนะครับแต่ซ่อมมันไม่ได้ถูกลงมันถูกลงแหละแต่ถามผมว่ารถ20 ปีจะให้มันขับแบบไม่มีปัญหาเหมือนรถ ปีใหม่ๆผมว่าคงยากด้วยรถยุโรปเซ็นเซอร์เยอะอุปกรณ์ทุกอย่างมันเยอะนะครับดังนั้นซื้อซ่อมจบๆครบกว่าดูคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะซ่อมนะก็โทรมาที่0990966661นะครับสุดท้ายฝากกดติดตามช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยนะครับสวัสดีครับ